อ่ะเรากดเข้าไปก่อนนะ ตอนแรกเข้าหน้าเกมแล้วแต่ว่า มันเด้งออกเปิดไมโครโฟนใช่เปิด แบตแล้วสู้ชีวิตมากดูแบตแล้วสู้ชีวิต แบตเหลือก้าแบบสู้ชีวิตนะ ก็เล่นเล่นเกมเพลินไปไงเล่นเกมเพลิน ผมเล่นกับเพื่อนเล่นเกมเพลินมาเล่นแบบ Roblox ไม่ได้เล่น ฟรีไฟ เล่น Roblox ว้าว พอเล่นจนเพลินอ่ะทุกคนเป็นไงล่ะ ว่าเข้าอย่างช้า เรากาจะไก่นะทุกคนเราว่าไม่ได้โหดเท่าจีแต่ไม่ได้โหดบนโปรอะ โปรแล้วถือแล้วว่าโหดที่สุดในโลก อายุเขายังสู้ไม่ได้อ่ะโปรอ่ะมีโปรในเซิร์ฟมาอยู่ที่ยังสู้ไม่ได้ 5:57โอ้ยจะ4 โมงแล้วเร็วอ่ะ เร็วมากแก มาเล่นกัน งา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 อาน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 าอาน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 า ดิงโกงา เดี๋ยวเราว่าเพื่อนเราน่าจะกำลังเล่นเกมอยู่นะเพราะเพื่อนทาเช็ดมาบอกเราอยู่ รหัสเราฟีฟ่าแม็กนะ ตอนแรกฟีฟ่าปกติเปลี่ยนมาเป็นแม็กอยากเล่นไง ขี้เกียจลบแล้วมันลบโหลดมาแล้วเล่นไปเลยฟีฟ่าแม็ก เราไม่ถือคาตานะทุกคนรู้สึกคาตานะมันไม่สวย นี่ อย่าให้ใครมาหยามเรานักสู้พันข้าวเหนียวไม่ซื้อไม่มีตังค์ <laughs> เราสุ่มไปแล้วนะไอ้นักสู้พันข้าวเหนียวน่ะสุ่มได้ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะลืมแล้ว โอ๊ยแหละ เพื่อนเรานี่ไงเราว่าแล้วเพื่อนเรากำลังเล่นอยู่ นี่ว้าย นี่เพื่อนเรากำลังเล่น7อันดับอยู่เพื่อนรักเรา นี่ประวัติเรานะทุกคนใครจะดูก็ไม่ต้องดูใครจะดูก็ดูไปเถอะ ประวัติเรา เราไม่ได้อยู่แดงมาเป็น10ดาวทุกคนเราไม่มีปัญญาขึ้นหรอกมันไม่มี10ดาวมีแต่5ดาวไม่ใช่หรอวะ ไม่มีปัญญาขึ้นหรอก15ดาวอะ แค่4ดาวยังไม่มีปัญญาเลยแค่3ดาวเอง อ่ะทุกคนเรามาเล่นอันนี้กันก่อนไหมเราก่อนไหม หมาป่าหรือเราว่าเล่นหัวโตก่อนนะหัวโตสนุก นี่ทุกคนจะมาเล่นหัวโต เดี๋ยวเราชื่อภาพไปอีกรอบนึงก่อน คือเราแหลกรัวๆเลยอ่ะอุ้ย2 นาทีแล้ว แล้วเราตัดไปตรงที่เราเล่นหัวโตเสร็จเลยนะคะทุกคนไม่ต้องรอละเราว่าอัดไปเลยดีกว่านี่ ทุกคนดูสิอุ้ยเล่นอะไรอ่ะสวยอ่ะ เติมเดี๋ยวรอหลังนิดเดี๋ยวจะเติมแน่ เติมแน่แน่ เล่นไลน์เราได้แน่แน่ได้รหัสดองนะเพราะรหัสรองอ่ะเรา มีเพชร ได้ลองเราเคยเติมเพชรไว้แต่เราไม่ได้ใช้ลืม คืองงมาก โอ้ยหัวโตแล้วเนี่ยไม่ใช่โอ้นี่ไงหัวโตจริงด้วย ทุกคน ว่าอะไรกันเสร็จเลย ทุกคนเราค้างเอาไว้ อย่ามาบูลลี่โทรศัพท์เราทุกคนเลยโทรศัพท์เรา Oppo นะคะ Oppo A83 เขาไม่เป็นประจานนะคะเอาโทรศัพท์ให้น้อง ยะ เพื่อนได้ทรงพวงเราได้ทรงยาว ทุกคนเพื่อนเราเกิดโดนเหรอ นี่ทุกคนเพื่อนเราเพิ่งเสร็จเองเราเพิ่งจะกดเข้ามาเมื่อกี้ มาทุกคน เมื่อกี้ต้องยืนนิ่งเพราะเมื่อกี้ปุ่มสามปุ่มขึ้นมาไม่งั้นอุ้ยแกแหละ
อยู่นี่
เรา
ไอซ์วอลหน่อย ช่วยด้วย Thanks.
โอ้เอามาเอาปืนมาเอาปืนสวยอุ้ยมึงอย่าปาระเบิดมันดีอีแค่นี้
ไป
เพื่อนเรากากมากเลย เดี๋ยวคราวหน้าถ้าสมมติโทรศัพท์เราเล่น
ช่วยด้วย ไป
กูไม่เล่นละ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ออกแล้วเพื่อนเราไม่อยู่ละ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละค่ะแค่อาจไม่มีอะไรทำเฉยๆแค่นี้แหละ แค่5 นาทีก็พอและแค่นี้ยังดูไม่จบเลย บ๊ายบาย